หวัดดีค่ะเฮาให้เบิ่งอันนี้ค่ะ เฮาเฮ็ดเนื้อหมูตากแห้งไหมค่ะ ใส่สังกะสีนะคะเพราะว่ามันจะได้แห้งเร็วเนาะแล้วก็ค่อยนั่ง ปัดไอ้ แมงวันเอา มันมีแมงวันกับผึ้งค่ะ มาตอมเนาะ นะคะ อันนี้หมูแดดเดียวนะคะ แห้งแล้ว เพราะว่าสังกะสีมันร้อนมากเลยค่ะนั่ง อันเฝ้ามันประมาณสัก2 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ อยู่เมืองนอกต้องเฮ็ดแบบนี้นะคะ มันจะได้แบบถนอมอาหารได้นานนะคะ เพราะว่า บางที่เฮาซื้อมาน่ะ มันเป็นเนื้อหมูสดจังซี้เฮาใส่ตู้เย็นมัน เปลืองพื้นที่น่ะแหมค่ะ ถ้าเฮาเอามาเฮ็ดแบบนี้ก็ เก็บง่ายกว่าแล้วเก็บได้นานกว่านะคะ คิดว่าเนาะ แต่ว่ามันเก็บได้บ่นานดอกมันก็กินเบิดนะคะ หมูอยู่เมืองนอกโลละเฮาซื้อมา กิโลละ16ลอน กิโลละ16ลอนค่ะ คูณ8 บาทเข้าไปด้วยค่ะ8 บาทกว่านะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดตากแห้งเบิง เฮ็ดสองสามครั้งแล้วค่ะ เพราะว่าแดดมันร้อนนะคะ ช่วงนี้ก็เลยเอามาเฮ็ดแบบนี้ตาก แดดน่าจะแบบ เอามาลองเบิ่งว่ามันจะเป็นแบบใดอะค่ะ เพิ่งเฮ็ดปีนี้แหละ ปกติอยู่มาตั้งหลายปีก็บ่เคยเฮ็ดเลยค่ะ เฮาบ่ได้อยู่ในเมืองเนาะเฮาอยู่ต่างจังหวัดมันก็เลยแบบมีพื้นที่ค่ะ ตากอยู่สวนนะคะ โอเคค่ะ ไปละเด้อ